หงิกใบงอนะคะ ใบเหลืองใบจุดใบด่างมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะทำแบบนี้เลย นี่พริกต้นนี้ค่ะยังไม่ติดดอกค่ะเพื่อนๆยังมีอาการเฉยๆอยู่นะ <laughs> กระตุ้นเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดทั้งต้นแล้วก็ราดรดลงดินด้วยนะคะราดรดทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่เยอะเยอะปลูกเยอะค่ะวันนี้ค่ะพริกของเราค่ะติดดอกแล้วค่ะนี่ดอกบานแล้วค่ะเพื่อนจ๋าตูมมาหลายวันค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มีอีกหลายช่อเลยนะคะ นี่เพื่อนๆดูเนี่ย เขาแตกตาดอกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ดู ต้นหนึ่งนะคะ มีหลายกิ่งหลายแขนงเลยค่ะเพื่อนๆเนื่องจากเขาสูงสักประมาณ1 ศอกเนาะเราก็ยอดเลยค่ะเพื่อนๆพริกก็จะมีหลายกิ่งหลายก้านนะคะพริกก็จะดกค่ะเพื่อนๆจ๋า
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรพริกดกแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้พริกดกใน3 นาทีทุกกิ่งก้าน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
พริกดกทุกกิ่งก้านภายใน3 นาทีนะคะ พืชผักสวยกันทั้งสวนไร้โรคแมลงมารบกวนจ้าวัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะไข่1 ฟองนะคะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการเป็นกะปินะคะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นนมจืดนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะอันนี้อะไรคะแม่ก้อยนี่คือเบกกิ้งโซดานะคะ หรือบางท่านจะเรียกเป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ ที่มีฤทธิ์เป็นน้ำด่างแบบง่ายๆเนื่องจากมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านนะคะ ถามแม่ก้อยเข้ามากันเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆว่าแม่ก้อยขาที่บ้านหนูค่ะ ไม่มีขี้เถ้าถ่านค่ะ เนื่องจากหลายคลิปที่แม่ก้อยทำไปเนาะแม่ก้อยจะใช้ขี้เถ้าถ่านให้ฤทธิ์เป็นด่างนะคะทำให้พืชของเราสวยนะคะ เขียวติดดอกออกผลอีกครั้งแก้อาการดินเป็นกรดนะคะ ดินเป็นกรดก็จะเกิดจากฝนตกมั่งดินแน่นนะคะ ดินไม่มีแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ดินก็จะเป็นกรดค่ะขี้เถ้าถ่านก็จะไปช่วยนะคะ ปรับค่า pH ในดินนะคะ ไม่ให้เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปครั้งนี้นี่แม่ก้อยนำเสนอเลยเราใส่สิ่งนี้แทนเลยนี่ก็คือเบกกิ้งโซดานะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะ เร่งดอกเร่งผลสุดง่ายเพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราใช้น้ำ EM ได้หรือน้ำหมักผลไม้ทุกสูตรทุกตัวได้เลยนะคะดูวิธีใช้เลยค่ะ ต้นไม้ต้นไหนโทรมๆมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะนี่ต้นมะเขือค่ะเพื่อนๆจ๋าเชื้อราทางดินค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอมดเจอหนอนเจอเพลี้ยนะคะ มากัดกินแล้วมาดูดค่ะเพื่อนๆแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะหรือเบกกิ้งโซดาค่ะ คือเขามีฤทธิ์เป็นด่างค่ะเพื่อนๆจ๋าเราใส่เพียงนะคะ1 ช้อนชาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าโรยไปทางดินเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินค่ะเพื่อนๆจ๋า1 ช้อนชาต่อ1กระถางนี้เลยค่ะ กระถางใหญ่ๆนะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะเลยค่ะไปนะคะ เราก็มาใส่ปุ๋ยคอกเลยค่ะ ปุ๋ยคอกครั้งนี้นะคะ เราก็ใส่เบกกิ้งโซดาเช่นกันค่ะเพื่อนๆจ๋าปรับค่า pH ในดินแบบง่ายๆสำหรับปุ๋ยคอกนะคะแม่ก้อยใส่1ช้อนอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถนะคะใส่เบกกิ้งโซดานะคะในการหมักปุ๋ยทุกตัวทุกสูตรได้เลยค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราตัวร้ายๆนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินเนาะโรคเชื้อรานี่ถือว่าเป็นโรคที่แบบว่าหนักอกหนักใจของเกษตรกรหลายท่านเลยค่ะเพื่อนจ๋าช่วงนี้เนาะฝนตกเนาะโอเคแม่ก้อยผสมเรียบร้อยแล้วค่ะไม่งามมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างเราโรยนะคะเบกกิ้งโซดาลงไปแล้วนะคะพอกสูตรพิเศษของเราเลยค่ะเพื่อนๆอบที่หน้าดินอย่างนี้นะคะต้นไหนเล็กๆนะคะหรือเป็นวัชพืชนะคะเนี่ยต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะถอนออกเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะถอนออกเลยอย่าให้โคนต้นรกค่ะก็ใส่สิ่งนี้นะคะเบกกิ้งโซดาค่ะเพื่อนๆจ๋า1ช้อนชาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเขามีฤทธิ์เป็นด่างค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนชานะคะต่อน้ำ3 ลิตร 5 ลิตรอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งไม้ดอกได้เป็นอย่างดีเร่งเขียวอย่างง่ายๆใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดูมะก้อยปลูก <laughs> ดาวเรืองล้อมต้นพริกไว้อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่มะเขือติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยก็ราดรดเลยดูดาวเรืองทั่วเลย แม่ก้อยปลูกไว้ไล่แมลงด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนท่านไหนปลูกกุหลาบนะคะเบกกิ้งโซดาดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยราดรดเลยค่ะเพื่อนๆราดรดหรือฉีดพ่นนะคะได้หมดเลยนะการติดดอกออกผลนะคะต้นเขียวแข็งแรงดีป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินแล้วก็ทางใบนะคะนี่เพื่อนท่านไหนมีขี้เถ้าถ่านก็ใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะสะดวกประหยัดดีค่ะเพื่อนๆแต่เพื่อนบางท่านไม่มีเนาะเราก็ใช้เบกกิ้งโซดาเลยนะคะตามสะดวกเลยค่ะตัวนี้แล้วนี่พริกค่ะนี่ออกดอกสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเรามีขี้เถ้าถ่านเราก็ใช้ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งกำมืออย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โรยเลยค่ะ รอบๆโคนต้นอย่างนี้เลยค่ะ เขามีสารซิลิก้าซิลิคอนค่ะเพื่อนๆจ๋า ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะกำจัดหอยทากนะคะไล่มดได้ด้วยค่ะเพื่อนๆโรยแบบนี้เลย โอ้พริกต้นไหนนะคะที่ยอดนะคะเจอหนอนเจอเพลี้ยนะคะเจอแมลงนะคะมารบกวนนะโอ้โห นี่ทำให้พริกของเพื่อนๆนะคะใบหงิกใบงออย่างนี้เลยใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆเบกกิ้งโซดานะคะ โรยที่ยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆมีเบกกิ้งโซดาค่ะแม่ก้อยไม่มีขี้เถ้าถ่านค่ะหนูเป็นคนเมืองหนูอยู่ต่างประเทศนะคะโรยเบกกิ้งโซดาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆทิ้งไว้ประมาณนะคะ15 นาทีนะคะ ต้นไหนเป็นเยอะก็ทิ้งไว้1 คืนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาราดน้ำนะคะป่วยมากค่ะเพื่อนๆโอ้โห หงิกได้ใจมีขี้เถ้าค่ะแม่ก้อยขี้เถ้าเลยค่ะเพื่อนๆประหยัดดีโรยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ครบ15 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็มาราดน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆมีเบกกิ้งโซดาค่ะแม่ก้อยก็ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะเพื่อนๆจะไล่มดไล่หนอนไล่เพลี้ยแบบง่ายๆหงิกงอดีจริงๆ ก็เจอเพลี้ยไฟค่ะอากาศร้อนนี่เพลี้ยไฟระบาดดีมากๆค่ะเพื่อนๆไล่เพลี้ยไฟด้วยขี้เถ้าถ่านอย่างนี้เลยขี้เถ้าตกลงดินก็เป็นปุ๋ยทางดินเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนไข่เร่งดอกเร่งผลนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลยค่ะเตรียมน้ำสะอาดมาเลยจ้า1 ลิตรนะคะเพื่อนท่านไหนเนาะมีน้ำซาวข้าวนะคะก็ใช้น้ำซาวข้าวได้เลยนะมีน้ำซาวข้าวเนาะใส่เพิ่มลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้ต่อไปค่ะไข่1 ฟองค่ะเพื่อนๆจ๋า ฮอร์โมนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการค่ะเพื่อนๆนี่ให้พืชผักโตไวติดดอกออกผลได้ดีค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆไปนะคะเพื่อนๆจ๋ากะปิมาเลยค่ะ มีฟอสฟอรัสสูงนะคะมีสารไตโคซานค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจ๋าไปปลายช้อนอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลาไปละลายกะปิก่อนนะละลายกะปิเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอยากให้รากพืชนะคะแตกฝอยดีนะคะพริกงามแตกกอพุ่มสวยนะคะดกอายุยืนยาวเก็บกินได้หลายรุ่นนะคะละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยจ้า ไข่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยจ้า นมเก่านมเหลือนมบูดนะคะไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยลูกคุณแม่ก้อยทานไม่หมด นี่เห็นไหมคะยิ่งเขียวนะคะทำให้พืชผักแข็งแรงค่ะเพื่อนๆจ้ะ ผักใบหวานกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะเราใส่ลงไปนะคะ2ฝานะคะเพื่อนๆค่ะ1จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเร่งดอกเร่งผลนะคะสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินค่ะลงไปนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ2ช้อนนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆหมักนานนี่แร่ธาตุสารอาหารครบมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมกำมะถันนะคะและอื่นๆอีกมากมายค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วนะคะเรามาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนจ๋าอันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็มีนะคะเบกกิ้งโซดาเนาะหรือมีขี้เถ้าถ่านนะคะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็ใช้เพื่อนๆดูก็จะเป็นน้ำด่างแบบง่ายๆค่ะ1ช้อนชานะคะต่อน้ำ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆมี20 ลิตรก็2ช้อนชาเนาะท่านไหนค่ะแม่ก้อยขาหนูมีขี้เถ้าค่ะแม่ก้อยอย่างนี้เลยค่ะ1ช้อนชาพูนๆอย่างนี้เลย สูตรนี้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลประสิทธิภาพสูงนะก็ทดลองแล้วนะคะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆแต่ส่วนนี้นะคะผสมต่อ 10-20 ลิตรนะคะได้เช่นกันนะคะแล้วจ้าเราก็มาใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เร่งเขียวโตเร็วทันใจใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะช้อนเงินช้อนทองค่ะเพื่อนๆนี่ปะการังนะคะปะการังสายรุ้งแล้วก็ปะการังเขียวค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยขยายพันธุ์ไว้ค่ะเพื่อนๆเล็บคุดด่างนะคะนี่เคลค่ะเพื่อนๆจ๋าเดียวกับคะน้าค่ะเพื่อนๆจ๋าเคลค่ะ คะน้าใบหยิกจ้าเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกคุณนายตื่นสายค่ะสูตรนี้นะใช้ได้เลยนะคะคุณนายตื่นสายเนาะมีอาการใบด่างๆค่ะแม่ก้อยไม่สวยไม่ค่อยออกดอกนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดเลยนี่ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆโอ้ติดดอกเพียบเลยมีเพื่อนเกษตรหลายท่านนะคะถามแม่ก้อยเข้ามานะคะแม่ก้อยคะติดดอกแล้วค่ะก้านดอกนะคะแห้งหลุดร่วงทิ้งไปเลยค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆป้องกันอาการขั้วดอกแห้งหลุดร่วงนะคะเพื่อนจ๋าช่วงที่เขาติดดอกนะเพื่อนๆอย่าให้ดินแห้งแบบนี้ค่ะพยายามให้ดินชื้นๆค่ะเขาเรียกว่าชื้นแต่ไม่แฉะนะว่าถ้าดินแห้งมากเขาก็จะสลัดดอกค่ะเพื่อนๆ นี่เชอรี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ราดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆมาไปทั้งต้นเลยนะคะนี่แม่ก้อยให้ดู อันนี้ดอกเขานะคะ <laughs> ดีใจเพื่อนๆดู ว้าวเขาติดผลแล้ว เชอรี่จะเป็นสีแดงๆค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ดอกนะ <laughs> โอ้นี่แป๊บเดียวเองอะที่เขาติดดอกอยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะเพื่อนๆว้าวเห็นผลแล้วอ่ะโอ้ชื่นใจจังเลยนี่ต้นแค่นี้ก็เตรียมได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอีกต้นหนึ่งค่ะฝรั่งค่ะอีสานเราเรียกอะไรคะบักสีดาค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกปีนึงก็ได้กินเลยนะคะเพื่อนจ๋าเนี่ย ถ้ารดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆถ้ารดให้ชุ่มเลยทางดินแล้วก็ทั้งต้นเลย นี่ฝรั่งแดงค่ะเพื่อนๆจ๋ายังไม่มีอาการว่าจะติดดอกเลยใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฮอร์โมนแบบง่ายๆเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลค่ะเพื่อนๆมาที่ต้นมะนาวเลยค่ะมะนาวของใครนะคะมีอาการใบเหลืองนะใบหงิกงองอค่ะแม่ก้อยนี่ใช้สูตรนี้เลยค่ะแก้อาการใบหงิกใบงอใบเหลืองนะคะต้นโทรมๆนะคะให้กลับมาติดดอกออกผลค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดเลยค่ะเพื่อนๆราดให้ชุ่มทั้งต้นเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทางดินเพื่อนๆก็มาโรยขี้เถ้าถ่านนะคะหรือมีเบกกิ้งโซดานะคะมาโรยไว้ได้เลยค่ะเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกก็มาโรยไว้นะคะเป็นปุ๋ยทางดินนะคะกระตุ้นให้พืชงามนะคะติดดอกออกผลเร็วๆค่ะเพื่อนๆดอกอย่างนี้เนาะก็เน้นทางดินเลยค่ะเพื่อนๆนี่ปุ๋ยแบบง่ายๆมีขี้เถ้ามีเบกกิ้งโซดาก็มาโรยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ดูโอ้ดู มดแมลงนี่เยอะมากๆช่วงที่พืชของเราแตกยอดนะคะติดดอกค่ะเพื่อนๆจ้ะเรารู้สูตรนี้เลยสูตรนี้เลยค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงกันแดดง่ายๆค่ะ นี่ โอ้มะเขือต้นนี้ค่ะมีอาการโทรมๆค่ะใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆเจอเพี้ยไฟลายแดงเนาะโอ้โหเราก็ราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ราดรดให้ชุ่มทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า พอเจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ราดทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะทำให้พริกดกๆนะคะทุกกิ่งทุกก้านกันแบบง่ายๆเพื่อนๆมีโอกาสนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะพริกของใครยังไม่ดกยังไม่งามนะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน